กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมและวันนี้นะฮะคุณก็อยู่ในช่องของ เฮียแรงกูไม่มีวะ CHONGGRAM เหมือนเดิมครับผมเอ๊ะไม่มีแรงตะโกนละเฮียแต่แม่ง
ก็อยู่กับ OTAGRAM นะที่เดินมาจากบ้านนะ20 กว่าโลเดินมาได้ไงครับ OTAGRAM
5 โลไม่เหรอ
ดูกูกับมึงเดินอ้อมนี่พี่
นะครับตอนนี้นะฮะเป็นเวลา
เที่ยงคืน 23 นาทีครับ
เที่ยงคืน 23ภารกิจตอนนี้นะครับผมเราก็คือหาที่ซุกหัวนอนแถวนี้
ถามว่าหาได้ไหมหาได้แต่ซีอีโอกูไม่มีแรงไป
ใช่แล้วแม่งเสียตังค์ด้วยอีกอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง นั่นแหละครับทุกคนนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของงานเดบิวต์รุ่น 3
พวกเรา
ตอนนี้ผมขอใส่แมสเพื่อความปลอดภัยและกูสลึมสลือมากถามว่าจริงเหรอมึงอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์จริงเหรอมึงดูดิจอใหญ่ขนาดเนี้ยมึงคุ้นไหมล่ะคลิป
เนี่ย
reaction อ่ะมึงคุ้นไหมนี่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ดูอยู่นู่นนะอ่ะฝั่งนู้นนะทุกคน
เราดูตรงนู้นเราดูตรงนู้นนะทุกคนตรง
ฝั่งนู้นนะ แล้วเราก็ดีใจกับตรงนู้นนะฮะแล้วเราก็ทำโทษอยู่ตรงนั้นนะจริงๆซึ่งคลิปยังไม่ออกนะครับผมตอนนี้ขอเวลาหาที่ซุกหัวนอนก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดต
ใช่ครับผม แต่ส่วนที่ผม
ลืมบอกนะครับผมพวกเราได้คิวที่77นะครับผม77ไอ้นี่78นะครับผมพอเห็นปุ๊บนึกขึ้นมาเลยไปสู่ดินแดนพิเศษ77พื้นที่เราไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอหาที่ซุกหัวนอนก่อนเดี๋ยวมาแต่น่าจะนอนตรงนั้นแหละก็ดูทรงอะ
ใช่ครับ
รายงานสถานการณ์ณตอนนี้นะครับผมเสียงอาจจะเบานิดนึงแต่ก็น่าจะได้ยินรถก็ นั่นแหละช่างมันเถอะโอเคครับทุกคนนะตอนนี้ได้ที่ซุกหัวนอนแล้วนะครับผม นี่กาก้าบอยกูจะหลับละ
สวัสดีครับ ผมนอนไม่หลับแน่ๆคืนนี้บอกเลยดูสภาพเลย
กูน่าจะหลับลึกด้วยแหละดูทรงละไอ้เหี้ยเมื่อวานนอนตี 4กับตี 5ตื่นมาก็7 โมงกูตื่นได้ไงวะนั่นแหละครับก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งไม่แป๊บอะนานเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนนะครับถามว่าตรงนี้คือตรงไหนใช่ไหมฮะ
คุณจำวันนั้นได้ไหมฮะ
นี่
คุณจำวันนั้นได้ไหม
คุณจำวันที่เรา react ประกาศเซมนัสึของ 41 นะครับผมก็คือนั่นแหละนอนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เลยกูนั่งรอดูไอ้ประกาศอะ
โอ้ 41 ครับประกาศเต็มอ่ะ
ก็คือตรงนี้เลย
แล้ววันนี้กูก็มานอนตรงนี้เลย
โอเคครับขอตัวนอนก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับผมว่า ตรงนี้คนเยอะแค่ไหนนะครับผมตอนนี้นอนแล้วบ๊ายบาย
บ่อย
บ๊ายบายกับบวย
บ่อย
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา
ครับ
ตี 5:20
ใช่ตอนนี้ตี 5:20
เราถูกได้เหรออันนี้กูเดาไว้เนี่ย
ใช่คุณนึกคุณเดาถูกเก่งมากเลยคุณเห็นตรงนั้นที่ผมเห็นโอตาแกรมตี 5:20เขามาแล้ว member มาแล้วนะฮะแบบคนที่มา
เผื่อใครไม่รู้นะครับผมถ้าใครดูเซนไปหรือว่าใดๆก็ตามไลร่าอย่างเงี้ยเขาจะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่ว่าเขาจะมา standby ตอนเช้าชิบหายไปวอดนะครับผม
จนประมาณตี 5นี่แหละ
คนยังมาไม่เยอะนะครับผมแต่ยังน้อยสัสๆเลย
แล้วนอกจากพวก
คนเหี้ยอะไรจะมาตอนตี 5:20ไอ้เหี้ยกูถามเลย
แล้ว
นั่นแหละครับก็ฟ้ายังมืดอยู่นะครับผมทุกคนยังไม่สว่างแต่ปกติมันสว่างแล้วนะตี 5:20อย่างน้อยแบบ
สว่างนะ
แสงส้มๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาแล้วปะเยี่ยมกริบเลยอ่ะให้ดูเวทีนะฮะนู่นไอสัตว์เสา
มาแล้ว ส่วนตรง
เห็นยังสว่างสว่างอ่ะ สว่างสว่างอะไรฮะนั่นแหละเวทีเพิ่งไปถามนะครับผมว่าเอ้ยพี่ได้นอนยังพี่แจกคิวนะพี่เขาบอกว่ายังไม่ได้นอ
ส่วนตรงนู้น ได้นอนมา2 วัน 2 วันด้วยนะแล้วเขาบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรเลยไหมครับอย่าหาทำนะครับน้องชาย
น แต่กูทำไปแล้วไง
แต่เขาก็ทำไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เอาจริงๆผมนอนช่วง ทุยลิ้นพันทุยไอ้สัตว์ <laughs> หมายถึงลิ้นพันตั้งแต่กูนอนหอมากูไม่เคยวันไหนเลยที่นอนไม่ดึก
แล้วพอมานอนบ้านกูเหรอ
กูกะจะมานอนแบบพักผ่อนสรุปกูก็ไม่ได้พัก <laughs> ตอนนี้ก็รอเวลานะครับผมที่เขาทำการเปิดแถวซึ่งเขาจะเปิดแถวตอนเวลา9โมงนะครับผมซึ่งนั่นแหละที่เราได้คิวมาแหละครับเบอร์77นะครับผมแล้วก็
ใช่ ใช่
ไอ้นี่ทำบัตรคิวหล่นหายไปไหนไม่รู้
หายไปไหนไม่รู้แต่พี่เขาก็ใจดีบอกเดี๋ยวพี่เคลียร์เองไงน้องชาย
ก็คือคนจะเยอะประมาณช่วง9โมงนะครับผม
พี่แกมบด
ทุยให้กูเลือกพูดเรื่องมึงไง
เราจะพูดเรื่องนี้แล้วกันนะครับทุกคน เดียวรักพี่ปอนคนเดียวรักมิวคนเดียว
เน่มันนะ เน่มันนะโมเน่มันนะ ใส่หมวกอะเมื่อกี้เหมือนมองมาทางกูด้วย
ทำไมพวกเราเป็นที่จับตามองของ member เหรอ
ก็นั่งหัวโดกันสองคนเนี่ยอ่ะมึงด้วยนะฝั่งนู้นมีคนไหมไม่มี
ไม่มี
โน้นน่ะ
ไม่มี
ไม่มีข้างหลัง
ไม่มี
ไอ้สลัดเดี๋ยวกูมึงยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ
ผมนั่งหัวโดสองคน แกมบด
อย่าให้กูพูดเรื่องมึงนะ ไอ้ห่านอนก็ไม่ได้นอนกูโมโหนะปวดหัวเรื่องมึงไงนะจะนอนบอกว่าเอ้ยจะมานอนที่เซ็นทรัลแม้แต่หลับตากูยังไม่ได้หลับโอเคครับนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมันเรื่อยๆนะครับ โอ้โหยังภาพจำอยู่เลยโมเน่มายืนโบกมือตรงไงกูนั่งถ่ายคลิปอยู่อยู่โมเน่ก็วิ่งมาตรงเต้นแล้วก็เอ้ยไฮโยโอเคครับประมาณนี้เอ้ยประมาณนี้โอเคเดี๋ยวกูเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะจบโอเคคัด เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 7:30 นะครับผมก็คนก็ค่อนข้างที่จะเริ่มมากันแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเข้าไปในโซนstanding zone นะครับผมก็เป็นโซนฟรีนะครับผมที่ไม่ต้องมีรุ่นอะไรนะครับผมนั่นแหละครับก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ member ก็ซ้อมอยู่นะครับผมก็นะครับผมอัปเดตสถานการณ์ให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ากูก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะตอนนี้ทำตอนนี้ทำได้แค่อัปเดตเหตุการณ์เรื่อยๆนะครับผมรอนะครับผมรอดูตอนนี้เขาก็ซ้อมอยู่นะเขาก็ซ้อมอยู่เนี่ยผมนั่งดูเขาซ้อมอยู่เนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะฮะผมนี่คือ first impression เหมือนกันนะที่แบบว่ามาดูเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รอดูนะครับผมโชว์จริงว่าจะเป็นยังไงนะฮะจะอัปเดตข่าวสารให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็รอดูได้เลยว่าสถานการณ์เป็นอะไรยังไงยังไงนะครับผมก็ช่วง9โมง10โมงน่าจะได้เข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศอะไรมาให้ดูแล้วกันนะครับผมหน้าดำชิบหายเลยกูขอโทษทีนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวเจอกันข้างในครับ ตอนนี้นะครับผมเป็นเวลา 9:30 นะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะเข้างานแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือกำลังเข้าแถวนะครับผมต่อคิวตามที่
เย่
ได้ไปหยิบคิวมาก็คือเราได้77นี่78 นะครับผมก็เข้าไปข้างในนะครับผมตอนนี้คนเยอะมากดู
ครับผม
โอ้ my goodness คือแบบคนเยอะแบบมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นงานใหญ่งานนึงเลยโอเคครับผมก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะถ่ายฟุตมาให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม เจอกันเจอข้างใน
กูว่าแล้วกูรู้ใคร รุ่นหนึ่งเว้ยใครก็ได้แน่นอนน่าจะเป็นพวกมิวสิกอะครับอะเซเว่นอะไรอะเซเว่นคามิเซเว่น
ไหน
ต้องแก้มาไม่รู้พี่ผมไม่รู้เลยบ้าบอ
เดี๋ยวเราต้อง ถ่ายแล้วใช่ไหมโอเค
ทำนี้ทำนี้ทำนี้
ไม่รู้ใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหรุ่น3ยอดไปเลยยัง
ยัง
เอาละครับเราเป็นคนนะครับเตรียมดูครับ1 2 3
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราไม่รู้เลยว่าได้มิโอริ
ไม่นี้
มาโบ
แม่งโคตรเฟกเลยเนี่ย เอาตรงไหมพี่แกะกันไปก่อนหน้านั้นแล้วเพิ่งมาทำเป็นแกะ
เออ รอคนนี้คนนี้
มานี่มานี่ เปิดมาเป็นอันนี้ไม่เอานะลิซ่า
แพมมาแพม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 แพ
ไม่ใช่หรอกถ้าใช่นี่ฮาเลยนะ
ม 3 2
เฮ้ย
ยัง
เอาเหรอ
โอ้เฮ้ยได้อยู่
เอิญ เอาอีกแก้ววะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โมนี่ไหมโมนี่แพมโมโยเกิร์ตแหละ
เว้ยมันได้โยเกิร์ตเก็บเลยอ่ะ นี่เป็นการเล่นของในแท้ทู
วงนั้นอ่ะ
ขาจั่วเลย
วงเข้ามาเฮ้ยขาวโอ้โหน่ารัก
โมนี่เหรอ
ปัก
มากเลย
เฮ้ยเกต
แก
เนฟเอาบ้างดิ
ผมไม่ดูอะไรกับเกสอ่ะ
นั่นดิ
ฮะ
สามคนนี้เอาบ้างดินี่ป่ะ
เกสกี่รอบแล้วนะ
เกือบทุกรอบเลย
เฮ้ยมึงได้เคสทำไมไม่บอกกูวะ
อ่ะ
คามิใครครับ
คามิแพมแพมครับ
โอ้โห
อ๋อแล้วตอนแรก
อ้าว แล้ว ไอ้เต้าเฟรมเก่งมากอ่ะ
ใคร
แป๊บนึงนะครับ
เก่งมัดไอ้เต้าเฟรม
ว่าไงนะครับมีใครเรียก
แกมคุณทำมีใครครับ
ตามเสื้อครับนี่
ไหนเปิดเลยครับ
ตรง
อะไรอะโอโอเกอร์โอเคครับโอเคครับ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตนะครับ
โยเกิร์ตผมเป็นคนดีสุดในแก๊งแล้วผมไม่บ่น
อ๋อ
โอ้โห เอาปะล่ะ
ใจเย็น ใจเย็นๆพี่ชาย คุยกันด้วย
อัปเดตนะครับ ตอนนี้นะฮะเข้าสู่การเข้าสู่คอนเสิร์ตนะครับผมของเพลงเดบิวต์กันแล้วนะครับผมเพราะว่าใช่
ต่างชาติตัวแกมาเลย จะเริ่มแล้วนั่นน่ะรุ่นสามที่ตรงนั้นแล้วทุกคน
รุ่นสามยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผมยืนต่อหน้ากูเลยนะผมคือตรงข้ามกล้อง
น่ะไอ้แพรไหนยิ้มโอ้โหสุดยอด
หลังกล้องกูหลังกล้องกูเนี่ยก็คือรุ่นสามนะเอ้ย
ที่ผมทำไปอ่ะคอนเทนต์
<laughs> การแสดง
การแสดง
นะฮะมึงทำเหมือนจริงมากเลยนะ
การแสดง
<laughs>
ไม่ย่าน่ารักมากเลย
ไอ้ไป <laughs> โอเคครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงงานจะเริ่มแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะฮะแบตออนโมกูจะหมดแล้วด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการแสดงกันเลย
ทุกคนครับไม่ต้องแปลกใจกับสีผมผมนะครับ <laughs> ก็วันนี้เราก็จะมาเล่าความรู้สึกตอนที่ผมได้ไปดู งานเดบิวต์นะครับผมเมื่อวันที่ 7 เดือนนี้แหละไม่ใช่เดือนนี้ดิ <laughs> เดือนที่แล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมคลิปเนี้ยคลิปที่ถ่ายตอนนี้อยู่เนี่ยก็คือถ่ายตอนวันที่ 5 นะครับผมเดือน 3 เวลาตี 2นะครับผมเป็นงานหนึ่งที่ผมอยากจะไปมากๆ เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเราติดตามรุ่น 3 เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับผมก็โหก็นานนะ 1 ปีกว่าๆก็คือนานมากเลยนะครับผมนั่นแหละครับแล้วก็ด้วยความที่แบบว่า เราติดตามอะเราก็น่าจะรู้ๆกันนะครับว่าผมติดตามคนนี้นะครับผมโยเกิร์ตนะครับผมก็คือเราอยากเห็น performance อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับของโยเกิร์ตอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นอ่ะงานเดบิวต์เป็นงานหนึ่งเลยที่ผมอยากจะไปมากๆเพราะว่านั่นแหละเราอยากเห็น performance อยากเห็นตอนที่เขาแสดงว่าเขาแสดงอ่ะเขามันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยเห็นโอกาสนั้นเลยเพราะว่า theater ก็แทบจะไม่ได้ไปเลยดีกว่าไม่ได้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าบ้านอยู่ไกลมากๆนะครับผมอยู่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมเพราะว่าอยู่ผมอยู่ชลบุรีเนาะนั่นแหละมันเดินทางอะไรอีกไปบางเดอะบอลบางกะปิอีกซึ่งนั่นแหละครับด้วยความที่แบบอะไรเกิดปัญหาหลายๆอย่างที่มันก็เลยไม่สามารถไปได้เลยนะครับผมก็เลยนั่นแหละมากสุดก็แค่โรดโชว์อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่เคยไปดู theater เลยพูดอย่างงี้ดีกว่าถ้ามีคลิปไหนที่แบบในอนาคตที่มีคลิป theater จงจำไว้ว่าคลิปนั้นอ่ะเป็นการไปดู theater แรกของผมเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปก็ไปครับผมแต่ตอนนี้ก็คือแบบติดโควิดด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็คือมัน ไม่สามารถไปได้ก็เลยอยากไปงานนี้มากๆเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็น performance รุ่น 3 เลยนะครับผมก็เลยอยากจะไปงานนี้มากๆนะครับผมอยากจะเห็นด้วยตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็วันนั้นนะครับผมก็อย่างที่เห็นไปเนาะก็คือผมไปตั้งแต่ประมาณผมออกจากบ้านนะครับผมออกจากบ้านคือบ้านของออสการ์เนาะก็คือเวลา 4 ทุ่มนะครับผมแล้วผมเดินไปจากสี่ย่านนะครับผมไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ประมาณ2ชั่วโมงครับผมในการเดินเท้านะครับผม2ชั่วโมงเต็มๆนะครับผมด้วยความที่ว่ารถมันหมดนะครับผมก็เลยต้องเดินแทนนะครับผมเดินไปปุ๊บถึงก็ช่วงประมาณเที่ยงคืนก็ได้คิวที่อย่างที่เห็นในคลิปเลยที่คิวที่77แล้วก็นอนไม่หลับกันเลยอย่างที่อยู่ในคลิปเลยนะครับผมว่าเอ้ยนอนไม่หลับเลยก็เลยต้องนั่งบ่นกันว่าเอ้ยเชี่ยนอนไม่หลับเลยว่ะไปทุกคนนะครับไปหน้างานจริงๆนอนไม่หลับเลยนะครับอะไรหลายอย่างนะครับผมทำให้ผมนอนไม่หลับการ test ไฟการ test LED ของเขาซึ่ง LED ที่เขา test คือเป็นแสงสีขาวนะครับผมไม่ได้แสงอื่นเลยแสงไฟสปอตไลท์ที่แบบต้องส่องเขา test ทั้งคืนเลยทุกคนเขา test ทั้งคืนเลยจนเวลา 5:20 อย่างที่เราได้เล่าไปในคลิปกันไปว่าmember มาซ้อมอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งก็มาซ้อมอย่างที่ผมบอกจริงๆก็คือเวลา 5:20 นะครับผมก็มาซ้อมมาเขาเรียกดู blocking อะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ละคนยืนกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับผมเห็นหมดเลยทุกอย่างจริงๆทุกอย่างเลยผมเห็นทุกอย่างจริงๆครับผมตั้งแต่ตอนที่เขาเดินมาแล้วก็มานั่งเล่นตรงบริเวณที่เป็นที่นั่งครับของสำหรับได้เป็นผู้โชคดี100 คนเนาะก็นั่นแหละก็ไปนั่งเล่นๆกันตรงนั้นอยู่แล้วแบบเดินวิ่งๆบ้างแล้วก็เห็นอย่างที่เห็นกันในคลิปก็คือโมเน่วิ่งมาโบกมือบ้างอะไรอย่างงี้ก็เห็นบ้าง นะครับผมก็นั่งดูครับจนคือแบบนั่งดูตลอดนะครับผมตั้งแต่เขานั่งคุณนนท์มั้งถ้าจะไม่เห็นนะครับผมก็คือมาซ้อมเต้นให้ดู blocking นะครับผมมีพี่เชอร์มาด้วยนะครับผมมาดู blocking ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้มาดูเลยตั้งแต่เช้านะครับผมแล้วเขายันเช้าแล้วเขาซ้อมประมาณ ตี 5:40 นะครับผมแล้วแบบซ้อมยาวเลยยาวยันเช้านะครับผมประมาณ 7 โมง 8 โมงนะครับผมก็คือกลับหอเนาะเพื่อไปเหมือนแบบไป standby อะไรอย่างนี้เนาะบางคนก็เพิ่งเรียนเสร็จแล้วก็กลับแล้วก็มาประมาณบ่าย 3ครับผมมาประมาณบ่าย 3 โมงก็เพิ่งเรียนเสร็จมาเลยคือใส่ชุดนักศึกษามาเลยทุกคนแล้วก็เข้ามาในงานเลยอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าน่าจะไปเรียนกันก่อนที่จะมาเราได้เห็นทุกอย่างเลยตั้งแต่เขามาซ้อมจนถึงเลิกซ้อมเสร็จเขาก็ขึ้นรถตู้กันกลับหอไปเรียนกันต่อเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็รอคิวกันตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 9 โมง 9 โมงประมาณ 10 โมงอะครับก็เริ่มที่จะต่อแถวเข้าไปในงานนะครับผมก็ผมได้คิว 77 แล้วก็มุมที่ผมได้ยืนเลยก็คือเป็นมุมที่อยู่ข้างหน้าสุดหน้าสุดเลยทุกคนอยู่หน้าสุดแต่อยู่ริมขวาสุดซึ่งบอกเลยว่าเป็นมุมที่คุ้มค่าสัตว์นะครับผมมากๆคุ้มค่าชิบหายไปวอดเลยนะครับผมเพราะว่า มุมตรงนั้นนะครับผมเป็นทางผ่านที่ member รุ่น3เนี่ยเดินเข้าห้างเหมือนจะเข้าไปเข้าห้องน้ำอะมั้งนั่นแหละครับก็เดินเข้าห้างฟึบแล้วก็เดินออกห้างมาก็เจอนะครับผมและก็มุมนั้นเห็นเวทีชัดมากนะครับผมชัดสุดๆนะครับผมก็คือเห็นทั้งเวทีเลยนะครับผมเห็นทุกคนนะครับผมก็เป็นมุมที่รู้สึกว่าแบบสุดยอดมากๆ the best มากๆดีสุดๆนะครับผมแปลว่าความพยายามของเรานี่คือแบบสุดยอดนะครับผมแล้วก็แบบตอนที่ดูโชว์อะไรอย่างนี้ก็แอบเขาเรียกไงปลื้มปิ่มอะดีใจเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเราไม่เคยได้เห็นรุ่น3ได้โชว์เลยเว้ยแล้วแบบนี่คือแบบ first time จริงๆที่เราได้เห็นรุ่น3ได้โชว์ performance ให้เห็นเขาเต้นได้เห็นเขาร้องหน้าเวทีแล้วแบบโอ้โหแม่งเป็นภาพที่กูยิ้มแบบยิ้มไม่หยุดยิ้มไม่หุบเลยทุกคนคือแบบยิ้มเลยอ่ะคือยิ้มทั้งโชว์อ่ะมีความสุขมากทุกคนในการดูที่มีความสุขมากๆเว้ยทุกคนคือเป็นงานที่ผมประทับใจหนึ่งในงานประทับใจที่สุดในชีวิตเลยจริงๆครับผมประมาณนี้ที่ผมจะพูดก็คือแบบดีใจกับทุกคนและโดยเฉพาะตานโอชิผมก็คือโยเกิร์ตก็คือแบบยินดีด้วยที่ได้เดบิวต์แล้วนะครับผมนั่นแหละดีใจยินดีกับทุกคนมากๆที่ได้เดบิวต์และผมก็ดีใจมากๆที่เขาได้เดบิวต์แล้วนะครับผมดีใจสุดๆวันที่ประกาศวันเดบิวต์คือแบบดีใจมากและคือแบบตั้งเป้าหมายว่าจะต้องมาให้ได้อะคืออย่างนั้นเลยทุกคน คุ้มค่ามากๆในการดูคุ้มค่าแห่งการรอคอยนะครับผมดีมากดีมากๆเลยโอ้โหนี่คือสิ่งที่ บอกจากปากแฟนคลับคนหนึ่งว่าเขาทำโชว์มาได้ดีมากๆจริงๆ ต้องชมว่าทุกคนเก่งมากๆนะครับผมทุกคนทำได้ดีมากครับผมถ้าสมมติว่ารุ่น3ดูอยู่ทุกคนทำได้ดีมากเรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าการรอก็คือแบบยอมทุ่มทั้งแรงกายไปรอตรงนั้นตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้าก็แทบไม่ได้นอนใช่แทบไม่ได้นอนแล้วแบบเชื่อเอ้ยเป็นงานที่มีความสุขมากคือเรารู้สึกว่าการที่เราไม่ได้นอนวันนั้นและการที่เราไปรอที่นั่นตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยมันรู้สึกคุ้มค่าไปเลยแบบคุ้มค่าไปเลยจริงๆอ่ะก็ถ้าใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นจะเป็นคลิปที่อยู่ข้างหลังผมหรือเปล่าก็ไม่ spoil แล้วกันนะครับผมก็รอดูเองนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมก็ ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย